เดี๋ยวจะเอาซีรีส์800เข้าบ้านครับ เอามาตากแดดครับหลังจากทาสีไว้ ติดบ่ทำ ตามันก็ดู เบิ้ลเลยอย่าเพิ่งเบิ้ลอย่าเพิ่งกันตาไม่อย่าเพิ่งเบิ้ล
วันคือหลายแต่ว่า
เออธรรมดามันเป็นสีตะเลยก้อนไหลสีตะเลย แหวนมันบ่ดีหรอก แหวนมัน ไฟตาติดปะ นี่มันโตอยู่นี่แหละปัก ปัก เออ ติดข้างเดียว ลองให้ไฟสูงมั้ง อย่างเนาะว่าไฟต่ำข้าง อันนี้ไฟสูงแต่ ลองไฟต่ำดู นี่ไฟต่ำแต่ไฟต่ำออกสองข้างอยู่เอาไฟต่ำ ออกสองข้างอยู่ โอ้ไฟตาเจ๋วครับสวย ใสเจ๋วเลย แสดงว่าพอเปลี่ยนหม้อแบตใหม่ระบบไฟมันมาเดินดีกว่าเดิมมันก็เลยติด ตอนนั้นหม้อแบต <laughs> หม้อแบตมันไม่มีครับต้องกระตุกเอา นะครับมันก็เลยทำให้ไฟหน้าไฟท้ายอะไรไม่ออกเลย อันนี้พอเปลี่ยนหม้อแบตใหม่ไฟท้ายก็ออกครับไฟเบรกไฟเลี้ยวอะไรออกหมดนะ เช็คไฟดู นี่ไฟหรี่ครับออกครับ เบรกมึงดูครับ อย่าเบรก ไฟเลี้ยว เฮ้ย เจ้า อย่าบังเบรกดูมีลมไป เดี๋ยวปั้นอีกจังหน่อยกัน เจ้านีโม่ไปจอดหน้างานครับนีโม่จอดหน้างาน กับเจ้าก้านกล้วยครับ บ้านก็จะโล่งๆหน่อยครับ พอแล้วเดินหน้าไป เอาค้อนออกกัน มาถอยมา ไฟถอยก็ออกนะ นั่น <laughs> ไฟถอยก็ออกครับ มาถอยมาถอยมา หักซ้ายหักซ้าย หักหมดเลย ขับรถจะเล่นเบรกดู ขับรถจะเล่นเบรกดูล้มมันสิหมด ไปไปเดินหน้าเดินหน้า อย่าเบรกดูอย่าเห็นเล่นมันสิเบรกล้มมามีเนี่ยพุ่นแล้วเสาไฟเด้ ใส่เกียร์ถอยเทียเดียวไม่ต้องเหยียบคาดย่ำเวลาไหลลงโน่นน่ะเดี๋ยวเดินหน้าไปอีก เดินหน้าไปอีกมันบ่พ้น ไปไกล พอถอย เล่นเบรกไม่ได้เพราะว่าลมก็ยังไม่เต็มรถอย่างเงี้ย สังเกตดูขับรถหกล้อก็เหมือนกัน อย่าเบรกปล่อยอย่าปล่อยไม่ใช่ของดีนะครับลมหมดนี่โอ้โห ยุ่งครับ ถ้าลมหมด รถมันแรงดีอยู่ พักเดินหน้าเขานี่ เอาตากแดดไว้ตรงนี้เลย เอาหัวไปทางพี่ ไปไปไปเข้าไป ไปไปไป ตรงไปตรงไป ตรงตรงตรง ตรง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  ตรงไปตรงไป ตรงไปเยกไปเยก พอ เจ้าตรงนี้แหละ จอดตรงนี้เลยครับ ปิดปอกแปกเด้ออย่าลืม ตากแดดไว้ครับสีมันจะได้แห้งครับในข้างในถัง ตกลงเขาสิบ่ทาสีอีกแล้วเนาะ ตกลงเขาบ่ทาสีอีกเนาะเอาซ้ำนี่แหละ บ่ต้องทาหรอก มันหลายหรอก ขนาดว่าจะไม่ทาก็จะไม่ทาหรอก ปิดกระจกปิดกระจกไฟฟ้าขึ้น เดี๋ยวฝนตก หมุนหมุนตามขึ้นไป หมุนอันนั้นตามขึ้นไปเราห้องไป
ไม่ทำยังไง
มันก็คำลูกกลมๆมันนี่ คำไปปิดหูสร้างน้ำ มันยังบ่เปียก ตัวนี้น้ำตัวเหลืองๆนี่นั่นละ เดี๋ยวจะเอาแผ่นสะท้อนแสงมาติดอยู่ ติดเหมือนเอาไปโอนไหม <laughs> ติดเหมือนเขาเอาไปโอนไหมแผ่นสะท้อนแสงเยอะอยู่
ไอ้ถอดท่อผ้าออกมันสิดังยัง
บ่ดังบ่มวนถอดแล้ว ตะกี้ลองเอาออกเราบ่ดังบ่มวนท่อพักนี่แหละดังมวนแล้ว ถอดสวิตช์กุญแจไปนะทำไป กระจกล้นซ้ำ เอาแนวนั้นแม่ห้องไว้แม่ หมุนตัวนั้นตามขึ้นไปหมุนล่างมันตามขึ้นไป หมุนล่างมันตามขึ้นไป หมุนนี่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 หมุนนี่ นั่นละหมุนขึ้นไป หมุนขึ้นไปมันที่หนุนอยู่ขาวๆบ่หลายโพด นั่นก็ได้นั่นละนั่นละ อันแหละบ่ล้นออกไปดิ เห็นได้ก็บ่ล้น อ๋อ กลัวบ่อเปียกว่ามันยังดอก
ติดแอร์พี่เลย
ติดแอร์กับโพดแล้ว มันต้องผูข้างในดีๆติดแอร์เอาไว้ตัวเก็บไว้ในห้องตัวแหละ เก็บไว้ดีๆ โอ้มันนี่เฮียนเขาลงแต่ว่า การกล้วยไม่อยู่นีโม่ไม่อยู่เบนเทนไม่อยู่ครับเบนเทนเอาไปทำแหนบแล้วก็ ทำตรงถังไฮดรอลิกครับที่ผมบอกกันละ แล้วก็ กาฟิวก็จอดแอ่งแมงอยู่นี่แหละบุงกีนี่ถือว่าสุดแล้วเลยนี่ ไม่มีที่จะสุดอีกแล้วสุดแค่นี้แหละ
ตัวใดมานั่นไป นี่เนี่ย
แปลง มันก็ขึ้นหมดขึ้นหมด พารถเก่ารถใหม่มันบ่ขึ้นที่รถใหม่ รถเก่ามันก็เป็นจังซี่แหละจอดเกือบทุกคันที่เป็นจังซี่แหละรถแคทนี่ บุงกีมันหนักเนาะ มันจะเป็นจังซี่แหละ น้ำมันมันคายโต มันก็บ่เป็นจังซี่ในมือเดียวดอกมันก็ค่อยเป็นเรื่อยๆเรื่อยๆไป รถใหม่ก็ไม่เป็นครับเพราะว่าพวกสปูนพวกอะไรมันหยุดน้ำมันไว้ดีนี่เอาไขควง มีอย่างที่โตบ่เก็บบ่ถังสีถังสือนั่นเอาไปเขาห่ม ท่าแล้ว เอาไปไว้ใต้บันไดเอาห่มถังทินเนอร์ เอาไว้ถ้าเอาถิ่ม เอาไว้หันละถังทินเนอร์ โอ้ย อะไรวะ แมงอะไรมาเกาะหูวะ มันมิ่มอยู่วะ ดีนะไม่ตอดผมเมื่อกี้นะโอ้ มึนเนาะ ปัก รดน้ำต้นกระจงหน่อย เดี๋ยวต้นกระจงเราจะตายผู้ใดมาเอาหยังออกจากหากมันวะนี่ ฟางไหมที่เรามาโปะรากมันเอาไว้ไหม มันโปะรากมันไว้ก่อน มันจะตาย หมดก่อน มันจะไม่โตแต่ว่ามันไม่มีอาการเหี่ยวให้เห็นเลยนะ ไม่มีอาการเหี่ยวครับ ถือว่าใช้ได้ครับ ต้นนี้เอ็นออกไปไกลโพด แล้วแก้ไขไหม ผม เอาหลักมันเอ็นไปไกลเกินไป ดึงกลับมาก็ไม่กลับไหมหลักไหม ต้นมันก็เลยจะงอ ต้นหูกระจง4ต้นต้น มะยม1ต้นครับ ดูลูกดกเลยครับ นิยมชมชอบครับคนนิยมชมชอบถ้ามีต้นมะยม ถ้าต้นขามก็กิ่งขาม นี่ครับต้นมะยม ลูกดกครับ นี่ครับ นี่แหละพ่อบ้าน ช่างจัดสวน ดูมันสาดน้ำมันก็สาดทิม มันก็สาดถึงหัก พรุ่งนี้ป้าก็จะสบายผมก็จะขับรถตีป่าป้าก็จะหาเอาเปไปเขียนนอนเหรียญรถตัว ในวัดป่าผม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาทำงานครับกดตอยูคา นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ผมก็จะไปอาบน้ำแล้วก็พักผ่อนเมื่อยล้านะครับ ท้องไม่สบายตอนนี้ กินยาดีท็อกเจแอมแหละดีท็อกพอกินอะไรเข้าไปก็เข้าห้องน้ำอย่างเดียว ยาดีท็อกมือสั่นหมดแล้วไม่มีแรงต้องกินสปอนเซอร์หรือเกลือแร่อะไรสักอย่าง นะครับต้องหาเกลือแร่มากิน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ